นูดนะกับโป๊เอ็กเซ็กแตกเนี่ยมีเส้นบางๆมันต่างกันไหม
ใช่ ต่างกันที่มุมมอง มุมมองของคนมองภาพเข้าไปสองก็คือมุมมองของคนที่สื่อภาพออกมา
อ่า อ่า
บางคนนะคะ มองภาพแค่นุ่งน้อยห่มน้อยนะมีความรู้สึกทางเพศละแต่บางคนก็ไม่ได้รู้สึกอะไรมองว่ามันเป็นงานอาร์ต
อืม อืม
แต่เราจะรู้ได้เองว่าภาพไหนเป็นภาพงานศิลป์ภาพไหนเป็นภาพสไตล์ยั่วเพศ
ที่เรียกเราไปถ่ายส่วนใหญ่เนี่ยเป็นยังไง
ส่วนใหญ่เป็นคนปกติธรรมดาทั่วไป เป็นผู้ช่วยพยาบาลก็มี เขาจะถ่ายภาพเก็บไว้เพื่อที่จะดูเอง ถ้าฉันถ่ายเซ็กซี่สักครั้งหนึ่งในชีวิตอะฉันจะเป็นแบบไหน
สวัสดีครับชาว Tattoo Brothers Trick on the Trip สักอยากรู้คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมเองเนี่ยสนใจเป็นพิเศษเลยนะฮะ หนุ่มๆหลายๆคนก็อยากจะรู้สาวๆหลายคนก็อยากจะรู้ ผมว่ามันเป็นอาชีพในฝันของจินตนาการนะ แต่ว่ามันสามารถทำเป็นอาชีพแบบหากินได้เลยหรือเปล่า เป็นช่างภาพถ่ายนูดปุ๊บนี่แบบ ช่างภาพถ่ายนูดของผมในวันนี้เนี่ยในเวลาเดียวกันเนี่ยเขาเป็นนางแบบนูดด้วย ผมก็เลยอยากจะรู้ว่าเออเฮ้ยไอ้คำว่านางแบบนูดเนี่ยในใจของใครหลายๆคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยนูดกับโป๊ก็เหมือนกันแหละ จริงๆไม่ใช่นะ การโพสท่าถ่ายนูดเนี่ยมันเป็นศาสตร์อย่างหนึ่ง ซึ่งวันนี้เราจะมารู้เส้นบางๆ ระหว่างโป๊เอ็กเซ็กแตกกับนูดงานศิลปะเนี่ยมันต่างกันยังไง อยู่กับน้องหมู KC photographe เป็นที่เรียบร้อยหมูสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คือการที่เป็นช่างภาพนูดนี่หมู พี่ก็สนใจแล้วพี่ก็มั่นใจว่าหนุ่มๆเนี่ยก็สนใจเช่นเดียวกันสองเป็นนางแบบนูดอีกต่างหากยิ่งมีเฮเลยก่อนที่จะมาถ่ายเนี่ยเมื่อกี้ผมยืนคุยกับน้องเขาเฮ้ยมันทำให้มุมมองอ่ะการถ่ายนูดเนี่ยมันไม่ใช่อย่างที่ผมคิดเลยคือพวกเราแม่งคิดกันแบบผู้ชายคิดอ่ะไปพวกเพย์บอยแมกกาซีนเพนฮงเพนเฮาถ้าโอสกูหน่อยก็นวลนางทันไหมเนี่ยนวลนาง มันนวลนางหรือนางนวลนะ
น่าจะนวลนะ
นวลนางนางนวลนก อยู่ดีๆเนี่ยมาสายนี้ได้ยังไงเออเริ่มตรงนี้ดีกว่า
อย่างแรกตอนแรกที่เริ่มถ่ายภาพอะค่ะหมูเองไม่ได้เริ่มจากการถ่ายภาพเซ็กซี่แต่ณตอนนั้นก็คือถ่าย
ครับ อ่า
street ทั่วไปเห็นพี่ๆตากล้องเขาถ่ายอะไรก็ถ่ายมาถ่ายนูดแบบจริงๆจังๆอะค่ะถ่ายเซ็กซี่แบบจริงจังก็คือเซตของคุณพลอยจะเป็นเซตอาบน้ำเซตหนึ่งนะคะเปลี่ยน
อ่า
mindset ของตัวเองก็คือชอบถ่ายภาพนูดตั้งแต่ตอนนั้นมาจนถึงทุกวันนี้
การที่คุณเป็นคนที่ชอบถ่ายภาพนู้นเนี่ยอะไรมันคือเสน่ห์หรืออะไรที่มันทำให้คุณชอบมากกว่าการถ่ายอย่างอื่นอะ
อย่างแรกเลยก็คือตัวหนูเองอะชอบดูสรีระของผู้หญิงชอบมองผู้หญิงสวยๆด้วยความรู้สึกเราเราจะชอบผู้หญิงที่ดูแลตัวเอง
อ่า
สวย
เออ
หันมาถ่ายนูดเป็นจริงเป็นจังเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าอย่างแรกเลยเนี่ยเราต้องการให้ผู้หญิงมีความมั่นใจในตัวเองอะไรหลายคนมีความรู้สึกว่าฉันไม่สวยฉันไม่ตรง type beauty standard ก็เลยรู้สึกว่าไม่มั่นใจในตัวเองสักเท่าไหร่แล้วก็รู้สึกว่าเครียดบางครั้งหลายๆคนเป็นโรคซึมเศร้าเพราะคำพูดของคนอื่นเธอดำเธอไม่สวยเธอมีกรามเธอนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราจะต้องไปยึดติดกับคำว่า
อืม
beauty standard มากมายถึงขนาดนั้นบวกกับการที่ว่าตัวเราเองเนี่ยเราเป็นตากล้องเราเป็นช่างภาพเราเรารู้ว่าคนไหนสวยในลักษณะแบบไหนหนูก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากถ่ายนูดถ่ายภาพเซ็กซี่เพื่อให้แรงบันดาลใจกับสาวๆให้หันมารักตัวเองมากยิ่งขึ้น
อ๋อ เออ นี่คือจุดหนึ่งว่าคุณว่ามันเป็นเสน่ห์ที่ทำให้คุณเนี่ยขับเคลื่อนมาทางด้านนี้ถูกต้องป่ะ
ใช่ ใช่ค่ะใช่ใช่
คือนอกจากว่าถ่ายนูดแล้วมันสร้าง inspiration ให้กับคนอื่นด้วย
ใช่ค่ะ
นูดนะกับโป๊เอ็กซ์แตกเนี่ยมีเส้นบางๆมันต่างกันไหม
ใช่ ต่างกันที่มุมมองมุมมองของคนมองภาพเข้าไปสองก็คือมุมมองของคนที่สื่อภาพออกมาบางคนนะคะมองภาพแค่นุ่งน้อยห่มน้อยนะมีความรู้สึกทางเพศละแต่บางคนก็ไม่ได้รู้สึกอะไรมองว่ามันเป็นงานอาร์ตแต่เราจะรู้ได้เองว่าภาพไหนเป็นภาพงานศิลป์ภาพไหนเป็นภาพสไตล์ยั่วเพศ
อ่า อ่า อืม อืม อ่ะแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยมาเป็นช่างภาพทำไมถึงคิดว่าเอ้ยงั้นมาเป็นช่างภาพดีกว่า
เคยเป็นแบบมาก่อนก็คือณตอนที่เราถ่ายเนี่ยเราจะโดนติอยู่ตลอดเวลาเลยเช่นว่าอย่าโพสแบบนี้ขาใหญ่ขาไปทำอะไรมาทำไมลายจังทำไมตูดลายทำไมอย่างงู้นอย่างนี้ค่ะเรารู้สึกว่าเอ้ยฉันไม่ถ่ายละไม่
อืม
confident ละฉันก็ถ่ายคนอื่นก็ได้ฉันไม่ถ่ายตัวเองแล้วฉันถ่ายคนอื่นพอถ่ายคนอื่นมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเราเราเจอคนเยอะมากขึ้นเจอนางแบบเยอะมากขึ้นเฮ้ยทุกคนเคยโดนแบบนี้เหมือนกันหมด
ตากล้องผู้ชายอ่ะที่ถ่ายนูดทั้งหลายเนี่ยกับตากล้องผู้หญิงเนี่ยภาพผลงานมันออกมาเนี่ยมันก็ต่างกันนะเวลามุมมองอ่ะมันจะมองยังไงในเรื่องของภาพที่มันออกมา
เท่าที่ตัวหนูเองสังเกตซะส่วนใหญ่ผู้ชายใส่ใจในการกดชัตเตอร์ตรงที่สรีระมากกว่าอย่างเช่นหน้าอก
เออ เออ อืม
สะโพก
ครับ
หรือตรงนั้น
อ่า
ของผู้หญิงจะซูม บางคนซูมแบบ ซึ่งซูมไปทำไมมันเหมือนกันหมดอะไรแบบนี้ค่ะบางครั้งนางแบบตัวนางแบบในบางคนเองอะค่ะก็จะมีมาใช้ตรงว่าก็โชว์ให้เห็นเยอะๆแหละแต่ก็จะได้ยอดไลค์ยอดยอดแชร์เยอะๆช่างภาพผู้ชายเองบางคนก็จะเน้นเซ็กซี่ขั้นสูงๆอะค่ะ
<laughs> มองกันแบบมุมศิลปะนะแต่ว่าให้มันชัดเจนมองปุ๊บเนี่ยเห็นรูปนี้ปุ๊บคุณเข้าไปกูพร้อมมีเซ็กเลย
มีอารมณ์ ใช่ใช่ค่ะ
แต่ว่าของคุณเนี่ยอีกสไตล์หนึ่งไม่ใช่พร้อมมีเซ็กนะแล้วพร้อมมีอะไรอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ หลงไหลในเสน่ห์ของสาวๆนะ
เหรอมันมันต่างกันยังไงวะ
<laughs> ใช่ หมูจะชอบเน้น feeling นางแบบไปที่สายตาทุกครั้งเวลาเราคุยกันหรือเรามองกันเรามองที่สายตาใช่ไหมคะเราไม่ได้มองหน้าอกไม่ได้มองสะโพกไม่ได้มอง <laughs> ในบางครั้งใช่ไหมคะแต่ส่วนใหญ่เนี่ย
เออ เออ อ๋อไม่เมื่อกี้มองมองอยู่เหมือนกัน ไม่ไม่ไม่ส่วนใหญ่ก็จะมอง อ่ะล้อเล่นนะเมียมาพูดมั่งไม่ได้นะเจ๊ะโอเคอ่ะต่อ
เอาเลยเต็มที่
เต็มที่ใช่ไหมเอางั้นน้องแก้ผ้าเลยครับ
ใจเย็นๆนะคะ
นี่ เป็นนางแบบนูดเนี่ยถอดเสื้อผ้าเนี่ยมันไม่ได้ใช่ปัญหาแบบอ่ะสมมติว่าผมนะเป็นนายแบบนูดอย่างเงี้ยผมก็คงกล้าถอดผมก็คงมั่นใจตัวเองอะแต่น้องเขาบอกหนูไม่ค่ะผมก็เลยงงอ้าวแล้วหนูเป็นนางแบบนูดได้ไงหนูไม่ค่ะ
จริงๆแล้วไม่ได้อายที่จะถ่ายภาพนูดนะคะแต่ว่าการที่เราจะถ่ายภาพนูดหรือเปลือยให้คนใดคนหนึ่งมาถ่ายเราเราต้องไว้ใจเขาค่อนข้างมากตัวหนูเองหนูไม่ได้ทำเพื่อเงินอย่างเดียวแต่หนูทำเพราะว่าหนูมีความสุขแล้วหนูจะต้องรู้ด้วยว่าภาพตรงนี้ปล่อยออกไปแล้วหนูได้อะไรกับมันบ้างได้
เออ เออ
connection ได้ความสุขได้เห็นตัวเองในมุมอีกมุมมองนึงในมุมมองใหม่ๆโดยที่ตัวเองไม่ได้ถ่ายตัวเองประมาณนี้ค่ะ
เออ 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 ลองเล่าสิลูกค้าของเราอะที่เรียกเราไปถ่ายส่วนใหญ่เนี่ยเป็นยังไง
ส่วนใหญ่เป็นคนปกติธรรมดาทั่วไปเป็นผู้ช่วยพยาบาลก็มีเขาจะถ่ายภาพเก็บไว้เพื่อที่จะดูเองถ้าฉันถ่ายเซ็กซี่สักครั้งหนึ่งในชีวิตอะฉันจะเป็นแบบไหน
เฮ้ยแล้วอย่างงี้มันยังไงวะค่าใช้จ่ายสถานที่อะไรมันมันยังไง
rate ราคาของตัวหมูเองอะค่ะก็สามชั่วโมง
อืม
สี่พันเก้าร้อย ค่าใช้จ่ายส่วนอื่นเพิ่มเติมก็เช่นค่าสถานที่ค่าเดินทางหมูไม่ได้อยู่ในกรุงเทพ
โอเค
ก็จะมีค่าใช้จ่ายตรงนี้เพิ่มมา
นี่ก็คือมากรุงเทพนี่คือมารับงาน
ใช่
เนี่ยแหละที่จะไปถ่ายเขาเนี่ยแหละ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มี Trick ยังไงที่ทำให้งานของเราเนี่ยโดดเด่นมีชื่อเสียงในวงการนี้ได้
คือเราต้องหาตัวเองให้เจอก่อนหา character ตัวเองให้เจอว่าเราชอบอะไร
อืม
พยายามอย่าไปก๊อปปี้งานคนอื่นปกติค่ะที่เราทำงาน art แล้วเราเห็นช่างภาพคนไหนเป็นไอดอลก็อยากที่จะถ่ายให้เหมือนคนนี้เป็นโทนสีแบบนี้ถ้าเราก๊อปคนอื่นเราก็จะก๊อปไปเรื่อยๆเราก็จะไม่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองช่างภาพต้องมีความคิดสร้างสรรค์มีความเป็นตัวของตัวเองแล้วคนจะจำเราได้เหมือนการสร้างการตลาดให้กับตัวเองเป็น
ครับ อ่า ครับ อ๋อ
personal branding ช่องทางนะตอนนี้ค่ะให้คนรู้จักเราเพิ่มมากขึ้นนี่ก็คืออย่างแรกเลยมี Facebook มี Instagram เราต้องสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ให้คนจำเราให้ได้ไม่ว่าจะเป็นการสร้างคอนเทนต์อย่างเช่นตัวหมูเองหมูสอนถ่ายภาพหมูก็จะสอนวิธีเทคนิคสอนให้ตัวเองโพสต์รูปหุ่นเพรียวเป็นแบบนี้นะคะ
อืม
แล้วก็จะทำคลิปวิดีโอสอนคนอื่นไปด้วย
อืม attitude ของช่างภาพที่ดีควรจะเป็นยังไงนูดนะอืม
เราต้องมีความเคารพในร่างกายของนางแบบที่เราถ่ายหรือลูกค้าที่จ้างเราในบางครั้งก็จะมีลูกค้า
ครับ
type อื่นที่เราไม่ถนัดต้องทำเองก็ได้ให้ลูกค้าพอใจแล้วออกมาสวยที่สุดในมุมมองทั้งของเราเองแล้วก็ตัวของลูกค้า
ทริคในการเป็นนางแบบนูด
มันไม่ใช่แค่การถอดเสื้อผ้าหรือสลัดเปลื้องผ้าออกเราต้องยอมรับให้ได้ว่าสังคมไม่ได้เป็นที่ยอมรับมากมายนะกับการที่ผู้หญิงลุกขึ้นมาถอดเสื้อผ้าไม่ได้มีคนที่จะยอมรับและเข้าใจในสิ่งที่เราทำทั้งหมดเราต้องยอมรับในตัวเองก่อนว่าเราทำอะไรเพราะเรารู้ตัวเองดีที่สุดเราถอดเพราะอะไรเป็นอาชีพและทีนี้ก็จะต้องมีคอมเมนต์ตามมา
อืม อืม อืม
สวยจังเลยนมใหญ่อยากอย่างงู้นอย่างนี้มันจะต้องมีคอมเมนต์ที่ไม่น่ารักอยู่แล้ว
กำกามอ่ะกำกามเข้ามา
ใช่ มันต้องมีอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าเราไม่ต้องไปสนใจ
เออ
เราทำอาชีพนี้ก็พัฒนาต่อไปให้ดีที่สุด อย่างเช่นการดูแลตัวเอง
อืม
ออกกำลังกาย ดูแลตัวเองให้ดูดีอยู่เสมอเพื่อที่จะได้มีงานต่อไปเรื่อยๆ หมูจะพูดเสมอว่าเพราะการถ่ายภาพไม่ใช่แค่การกดชัตเตอร์ แต่มันคือการสร้างมูลค่าความเป็นคุณ ซึ่งจริงๆแล้วมันต้องปรับที่ mindset เราเลย มันไม่ใช่แค่ อ่ะ ฉันถอดเสื้อผ้านะ เธอถ่ายฉันสิ ไม่ใช่
ถ้าเกิดว่าเป็นนางแบบแล้วเอาแบบนางแบบนูดในมุมของศิลปะเนี่ยมันได้เงินยังไงมั่งอ่ะ
นางแบบบางคน ยอดคนติดตามเยอะเป็นที่นิยมนะตอนนั้นก็จะประมาณ แปดพัน ถึง หมื่นหนึ่งค่ะ
อ๋อมันขึ้นอยู่กับความดัง
ใช่ค่ะ
น้องคุยกับกล้องไปเลยสอนหน่อยสอน trick ว่าเฮ้ยคุณต้องจัดวางท่ายังไงแต่ความที่ผมเป็นคนรักเมีย
ค่ะ
ผมจะออกไปยืน แอบคุณอยู่ตรงนี้แอบดู <laughs> ไม่ใช่แอบดูผมจะออกไปข้างนอกแล้วก็เตรียมตัวเนี่ยเดี๋ยวไปถ่ายแฟชั่นเซตกัน ข้างนอก
ได้ค่ะ
นะใจเย็นนะแล้วก็ ไอ้ตากล้องมึงสองคนนี้มึงก็ทำตัวดีๆนะงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเราเจอนู่นนะโอเค thank you จ้ะขอบคุณครับ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ สวัสดีค่ะหมูนะคะ KC Photograph ค่ะวันนี้หมูจะมาแชร์เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับสาวๆหรือช่างภาพท่านใดก็แล้วแต่ที่อยากได้เทคนิคนะคะไปสอนนางแบบหรือว่าถ่ายตัวเองวันนี้จะมาแชร์เทคนิคกันค่ะถ่ายเซ็กซี่ถ่ายรูปยังไงให้ดูปังสร้าง attractive มีเสน่ห์ในตัวคุณอย่างแรกเลยนะคะเราต้องเปิดเพลงกันก่อนนะคะเพื่อสร้างอารมณ์สร้างบรรยากาศในการที่ทำให้เรารู้สึกเนี่ยเซ็กซี่เนาะเปิดเพลงแบบไหนก็ได้นะคะที่ทำให้ตัวเองเนี่ยรู้สึกว้าวฉันรู้สึกเซ็กซี่จังเลย สิ่งสำคัญในการถ่ายภาพนูดเซ็กซี่หรือที่จะสามารถดึงเสน่ห์ออกมาให้ดีที่สุดเนี่ยก็คือสายตาของเราสายตาของเราสำคัญที่สุดนะคะสำคัญมากกว่าสรีระตรงอื่นอีกเปิดเพลงไปด้วยแล้วก็ทำหน้าเซ็กซี่ไปด้วยนะคะผมก็ช่วยได้นะคะสามารถจับแล้วก็ลองหลับตา แล้วก็
โค้ชอีกปะ เออพี่ว่าต้องโค้ชเลย เออนั่นแหละพี่คิดอย่างนั้นแหละ
ทำพร้อมๆกันไปได้เลยนะคะหนึ่งสองสามหลับตาลืม มีโซฟาใช่ไหมคะเซ็กซี่ไม่จำเป็นต้องโป๊หมดนะคะถ่ายแบบนี้ก็ได้
กว้างขึ้นก็ได้อ๋ออันนั้นกว้างลูก
นั่งท่าประมาณนี้ได้นะคะ เราต้องดูสรีระตัวเองด้วยนิดนึงพยายามเอาขาออกมาตรงนี้แล้วค่อยๆนั่งลง ประมาณนี้นะคะทุกๆคน สามารถเอา trick เทคนิคเล็กๆน้อยๆไปใช้ได้เลยสำคัญที่สุดคือการสื่ออารมณ์ผ่านสีหน้าและสายตาไม่จำเป็นที่จะต้องเน้นหน้าอกเน้นสะโพกเน้นอะไรให้มากมายสำคัญที่สุดสายตานะคะสาวๆ
เดี๋ยวจะพาน้องไปถ่ายแบบหน่อยถ่ายพี่ด้วยอยากรู้ที่ว่าเอ้ยเวลาน้องถ่ายพี่เนี่ยมันจะเป็นยังไงพี่จะดูเซ็กซี่ขนาดไหน <laughs> แต่เมื่อกี้ลืมถามไปการเลือกนางแบบมาถ่ายนูดเนี่ยมันเลือกยังไงอะ
ยกตัวอย่างตัวเองแล้วกันนะคะหมูเองหมูจะชอบคนที่อย่างแรกเลยดูภายนอกก่อนคนที่เราชวนมาถ่ายเนี่ยเขาเป็นคนยังไงจะดูบุคลิกเขาด้วยเช่นเป็นคนชอบฟังเพลงอะไรสนใจในอะไร
นะครับ เฮ้ย มันอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ค่ะสนใจในเรื่องของอะไรทัศนคติดีไหม attitude เป็นยังไงบ้าง
เออ อ่ะตอนนี้มากันถึงการเลือกช่างภาพนูดแฟนพี่อย่างเงี้ยเจ๊พีชสนใจว่าเอออยากจะลองเอาช่างภาพมาถ่ายเขาหน่อยเซอย่างเงี้ยมันจะเลือกยังไงอะคะ
ต้องไว้ใจตากล้องคนนั้นด้วยค่ะว่าเขาเป็น
อืม
ไม่ได้หมายความว่า ต้องถ่ายแต่กับช่างภาพหญิงนะคะ ช่างภาพชายบางคนเขาก็มีความสามารถสูงเหมือนกันที่จะดึงเสน่ห์ดึง character ของตัวแบบออกมาให้ได้อยู่ที่ตัวเราเนี่ยเราเชื่อใจและมั่นใจในคนคนนั้นไหมก็คือต้องเช็คเครดิตด้วยค่ะ
ครับ อ่า อ
ว่าเคยืมีเหตุการณ์ล่วงละเมิด
ม
นางแบบลูกค้าหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าค่ะ เพราะว่าในวงการช่างภาพเนี่ยข่าวเสียหายค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
สรุปง่ายๆเลยหนึ่งเนี่ยลองเช็คประวัติก่อนเพื่อความปลอดภัยของคุณ
ใช่ค่ะ
สองไปดูสไตล์การถ่ายของเขาว่ามันมันเป็นอย่างที่คุณต้องการหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
หลักๆเลยนะ
ใช่ค่ะ
อ่าถ้าเกิดนางแบบนูดอ่ะที่เราชื่นชอบว่าคนนี้คือไอดอลของเราเลยการโพสต์ความเซ็กซี่
สาวๆสไตล์ Victoria's Secret แล้วล่ะค่ะ
อ๋อสไตล์ Victoria's Secret เนี่ยเหรอ
ใช่ ชอบมาก การโพสต์หุ่น สายตาแววตาคือใช่เลย
อืมมันได้พวก
ค่ะ
Victoria's Secret เนี่ยนะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
Victoria's Secret นี่ยังถือว่าไม่ยังเป็นนูดถูกต้องป่ะ
มันจะมีภาพบางเซตที่เป็นนูดมีค่ะ
อ่า
ที่เขาร่วมงานกับช่างภาพท่านอื่นๆ
โอเค
ใช่
โอเคถึงสถานที่ถ่ายทำแล้วแดดเปรี้ยงเลยน้องอย่างนี้เดี๋ยวน้องถ่ายผมแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวน้องเขาจะโพสในรถเนี่ยแล้วเราลุยกันเลยนะ
แก้ก็ได้ค่ะผู้ชายเนี่ยแค่มีรอยสักเนี่ยก็เซ็กซี่แล้ว ผู้ชายก็ไม่ต้องเน้นอะไรมากขอแค่ว่าสิ่งที่สื่อให้ดีออกมาที่สุดก็คือสายตานะคะขอให้พี่ปอพิงตรงนี้
โอเค ได้
พิงในพิงพิงแบบประมาณนี้แล้วก็แขนอยู่อย่างนี้
โอเค ได้
หนึ่ง ขอให้พี่ปอมองไปฝั่งนู้น อ่ะมองกลับกลับมาก่อนค่ะกลับมา อ่าสวย ขาลงค่ะเหมือนเหมือนกำลังจะเหมือนกำลังจะออกจากรถนะคะ เลย สวยสวย ขอตาดุ แขบออกมาด้านนอกแล้วก็เอามือ ใช่ใช่ใช่ประมาณ no no ประมาณนี้
มาตอนนี้มาดูการโพสท่าของน้องเขา ว่าเวลาน้องเขาโพสท่ากับรถเนี่ยเอาแบบเซ็กแบบแบบเซ็กซี่ดีกว่าไหมเซ็กซี่ไหมถ่ายข้างในข้างนอกรถมั่งนะ
ใช่